เอ๊ะ ใช่มอสถูกตัวหรือเปล่าวะ เออ โอปิง มอสตัวนี้เปล่าวะ ดูดูน้ำหน่อย หืมหืม เออน่าจะใช่ เสียงไมค์เข้าไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียงเข้าเปล่าวะ เสียงเข้าอยู่ แต่เสียงค่อยค่อยอยู่เหมือนกันแฮะ แล้วทำไมใน Discord เสียงไม่เข้าวะ ทาง โอ บี เอส ก็เข้านี่ อะไรกันวะน่ะ ไม่อยู่แป๊บเดียวเซิร์ฟแม่งมีนักเลงเกิดขึ้นกันอีกแล้ว ปิง ปิงเปลปิง อย่าบอกนะเพราะนั้นแม่งใช้ไอ้ฟาร์มนั้นกันอีกแล้วอะ ไม่ได้เช็คไอ้นี้เลยอะมัน ต้องคอยเช็คกับเผื่อแม่ง Enderman มันชอบ ขุดเอา บล็อกไปน้ำรั่วอีก อืม เก่ง ดิ อ๋อเดี๋ยวนะ ไอดีลอง พูดว่า เอ้าเข้าคนละเกมอยู่ เออ อ๋อลืมลงมอด เปอร์เซ็นต์ชุดเกาะ ค่อยลงหลังหลังไลฟ์แล้วกัน เฮ้ย มันใหม่มาแล้ว ทำทำไงอะจับจับได้ไหมอะ ทางน้ำทางน้ำทางน้ำ เออ มันชอบเน็ตมา กว่าจะเข้าได้เข้าเกมมา ให้ คุณทิพานช่วย แก้เรื่อง shader อยู่ มันมันมันไม่ขึ้น เดี๋ยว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 ใหญ่มาก ไปปิงอะไรขนาดนั้นมันอะ เอ่อ อุปกรณ์ใหม่ เดี๋ยว อืม ปิงสูงเกิน มันเป็นที่อะไร เออ ดี สามพันแล้ว ไป ทำไงกับเซิร์ฟดีวะ รีอีกแล้วว่า โอ้ย แล้วเมื่อไหร่ตัวคุณมันจะเพิ่มขึ้นแล้วดู ชิบหาย อะไรเนี่ย ขายถึงสองแสนเหรอ หรือห้าแสนอะไรแบบนี้ แฟนทอมมา โอเคเยี่ยม อ้าวอ้าวอ้าวไอ้เหี้ยทำไมเปลี่ยนภาษาไม่ได้ เออ ชิบหาย เอ่อ อะไรกันวะน่ะ เดี๋ยวแชทเล็กจัดเลย เอ่อ ถ้าเดิมอะ สักหน่อย อืม อะไรมันทำไมแชทบั๊กขนาดเนี้ย มันทำไมพิมพ์ อะไร ฝัด ฝัดข้อความกันจังเลยวะ ฝัดข้อความเพื่ออะไรกันเนี่ย อ๋ออ๋ออ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว ลืม เอ เอฟ เค ตัว ไอ ดี ลอง โอ้ยเนาะ เดี๋ยวขอไป test test ไมค์ที่ spawn หน่อย ใช้ได้เปล่า อืมกด V ใช่ไหมโอเค ฮัลโหล ฮัลโหล มีใครได้ยินผมไหม ฮัลโหล ฮัลโหล มีใครได้ยินผมไหม เอ๋ แล้วเสียงไมค์มันเข้าหรือเปล่าแล้วเนี่ย ตกหลุมเลยวะเนี่ย แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาได้ยินเสียงเราอะ การเงินมึงบ้าบออะไรขนาดนี้มันจะชิบหายฮะ ฮัลโหลโบ ฮัลโหลโบ
อ้าวมานะมึงเงี้ย หามาตั้งนานนู้ เอาเอาคืนมาเลยเอาคืนมาเลย โอนโอนเวลมาโอนเวลมา
ยังไม่ทันได้เลยไปยังไม่ทันเลย
พี่พี่แย้งพี่แย้งเวลผมอะ
ไปยังไม่ทันเลย
อ๋อโอเคครับพี่
เออ อืม เอโต โอ้ เฮ้ยทำไมดวงจันทร์เป็นอย่างนั้นวะล่ะ ก็เสียงไมค์เข้านะโอเค ถ้าทำไม Discord เสียงไม่เข้าวะ มาแล้วปวดหัวอีกแล้วกู โอ้โหแล้วแล้วแล้วมึงปิงอะไรขนาดเนี้ย สวัสดีครับ คือเมื่อกี้เสียงไมค์มันไม่เข้าดิสอ่ะ ลองแก้หลายครั้งแล้วมันก็ไม่ได้อ่ะ เลือกไมค์แล้วก็ไม่เข้า ก็เลยมา test ไมค์ใน โอ บี เอส ดูแล้วก็ในเกมดู ได้ยินเสียงใช่ไหมอันเนี้ย แต่พูดในเกมแล้วมันเขาได้ยินเสียงอยู่ ไม่รู้เสียงเข้าไลฟ์เปล่าเนี่ย เพิ่งไปซื้อไมค์ตัวใหม่มาลองไง แล้วตัวคุณเป็นอะไรรีจังเลยเว้ย อัพหนึ่งใหม่ก็กู อัพหนึ่งใหม่ไปรอบที่ห้ารอบที่หกแล้วนะเนี่ย คนเล่นก็ท้อเด้ สร้างไว้ตรงนี้สักตัวนึงก็ได้ เออ แต่แต่สร้างไปมันก็เก็บของไม่ได้อยู่ดี ตรงนี้มันของมันกระจายอ่ะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไอดีลองเข้าไป เอ เอฟ เค ก่อน แล้วปิงอะไรขนาดนั้นมันอ่ะ เป็นเหนื่อยเป็นท้อนะครับ เอ๋ เราค่อยมารับของที่หลังก็ได้ อ่าเดี๋ยว โอ้ อืม สร้างแล้วครับสร้างแล้วอยู่ที่ อันนั้นไอ้เขาเรียกอะไรโกดังเก็บของอยู่ ไม่ไม่สร้างไว้แถวนี้มัน ไม่มันเก็บของยาก แต่ยังไม่ได้สร้างอาวุธใหม่เลยอาวุธใหม่ที่เป็นหอกอะ แล้วปิงเกิน เซิร์ฟแม่งสร้างแต่ฟาร์ม สาหร่าย ก็คือมันอัปเดตจนถึงปัจจุบันเลยของล่าสุดเลย โอ้ โอ้โหเออเป้งก็ไอ้อ้อยอ้อยอ้อย หมด เอส เอ็ม พี คนเยอะไหมครับ หมด เอส เอ็ม พี คนสี่ร้อยคนมั้ง ตอนนี้ลดลงมา ถ้าประมาณสี่ทุ่มครึ่งจะสี่ร้อยคน ช่วงเวลาเขาแจกของกัน ไอเทมใหม่ นี่ของทองแดงก็ของทองแดงก็เข้าแล้วไอเทมใหม่ก็เข้า ทอง หินไม้ ของนี้เท่าไรเราต้องไปทำเอง แล้วไอตัวนี้ก็เข้ามาด้วยไอตัวเปลือกหอยเนี่ยอะไรตัว หอยทากอ่ะ โอ้ปิงขึ้นอีกแกวิ่งไม่ได้เลยวะ นี่ นี่นี่โอ้โหเยอะจังวะทำไมแถวบ้านเยอะจัง เฮ้ อย่างเยอะ ต่อไปนี้เปลือกหอยก็จะหาง่ายขึ้น มีทุกอย่าง ที่ตอนนี้ มี รุ่นล่าสุดแล้วเนาะ พออัปเดตรุ่นล่าสุดนะไอตัวคูณพังเลยอะ ตัวคูณที่การขายอะมันพังเลยอะ รีเซ็ตตลอดทุกครั้งเลยอะ สะสมคูณไม่ได้แล้วอะ มันพัง แต่แปลกอย่างนึงแม่ง ไอตัวนี้มาโลมาหายหมดเลย เราปิงชิบหายเลยโอ้ยเซิร์ฟแม่ง มัน ปิงหนักมากเลยนะหลังๆเนี้ย แล้วเซิร์ฟก็แตกบ่อยด้วย เละเทะเลย ทุกวันนี้เล่นแทบไม่ได้เลย เอ เอฟ เค ยังแทบไม่ได้เลย โรงงานเยอะเกินใช่ใช่ แล้วอีกอย่างอ่ะเขาทำโรงงานสาหร่ายกันเยอะ เปิดเครื่องที ปิงขึ้นนู่นอ่ะเป็นหมื่นอ่ะ โรงงานสาหร่ายกับโรงงานมันอะ เป็นขึ้นจัดเลย ล่าสุดเซิร์ฟก็เพิ่งแบนคนไปที่ใช้โปรแกรมช่วยช่วยช่วยกดอะ โอเค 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 อะไรเนี่ย อะไรขึ้น เปิดมาในเกมแล้วเสียงมันจะเข้าในไลฟ์ไหมเนี่ย <laughs> โอ้ย โอเค กงเพรียบตอนนี้ผมมีกงเยอะ <laughs> มีเงินแล้วอะเนาะ ค้างบ่อยจังเลยวะ แก้ก็ไม่ได้ด้วย อืม ไม่มี อ่ะ เยี่ยม เอ่อ กูต้องมาคอยปิดไอ้นี้ตลอด กูก็เบื่อเหมือนกันเด้ แล้วกันจะเข้าหน้าจออันอันนี้ปะโอเค อืม หลุดกันละนาว เออ อ่ะ โอเคโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เข้าเซิร์ฟชั่วคราว เซิร์ฟชั่วคราวมันคืออะไร กดตัวตัวตัว เซิร์ฟเวอร์ ไฮ ฮะ อีกแล้วเหรอ เฮ้ อะไรวะ อ้าว อ้าว เน่าเน่า เออ แม่งเอ้ย โอเค โอเค ไม่เล่นก็ได้ นะ ไม่เล่นก็ได้ กูก็ท้อนะ บางที ก็ตั้งใจมาแค่มาเทสไมค์ด้วยแหละ อืมแล้วทำไมเป็นอะไรวะ Discord เนี่ยแม่งเสียงไมค์ไม่เข้าเลย เออ เสียงมันทำไมไม่เข้าอ่ะ ก็ใส่ถูกอันแล้วนี่ ฮัลโหล มันก็ทดสอบมันก็เข้านี่หว่า อืม ปล่อยไปก่อนแล้วกัน โอเคเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันเอามาเทสเสียงไมค์เฉยๆใช้งานได้อยู่ สงสัยได้เลิกเล่นซะมั้งเซฟโอเวอร์ไมค์ โอเค